ถ้าคุณตื่นขึ้นมาในบ้านเก่าที่ไม่ใช่ของตัวเอง และกระจกในห้องนั้นสะท้อนอีกคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนคุณทุกอย่าง คุณจะทำอย่างไร เรื่องราวของมาลี หญิงสาวที่ต้องเผชิญกับเงาในอดีต และความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ทุกเสียงทุกเงาทุกลมหายใจ กำลังพาเธอไปสู่จุดจบที่ไม่มีใครคาดคิด หญิงสาวไทยชื่อ มาลี ยืนอยู่หน้ากระจกในห้องเล็กที่มีแสงไฟสลัว สายลมจากหน้าต่างพัดม่านสีขาวให้ไหวเบาๆ เสียงแมลงกลางคืนดังแผ่วจากนอกบ้าน เธอกวาดตามองใบหน้าตัวเองในกระจก ริมฝีปากสั่นน้อยๆเหมือนพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง กลิ่นเกลือและฝุ่นเก่าจากกำแพงไม้ทำให้เธอรู้สึกอึดอัด นาฬิกาแขวนบนผนังเดินช้าอย่างผิดปกติ เข็มวินาทีเคลื่อนไหวแล้วหยุดนิ่งเพียงเสี้ยววินาที มาลีหันไปมองรอบห้อง ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง แม้แต่เสียงลมหายใจของเธอก็ดูเงียบหายไป เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งอยู่ข้างหลัง ลมหายใจร้อนใจร้อนแผ่วอยู่ข้างหู เธอไม่กล้าหันกลับ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในอก มือของเธอสั่นจนแทบจับผ้าถุงไว้ไม่อยู่ กระจกตรงหน้าเริ่มมีหมอกบางๆคลุมผิว แต่ในภาพสะท้อนกลับมีร่างของหญิงอีกคน ยืนอยู่หลังมาลี ดวงตาของหญิงคนนั้นมืดสนิท ไม่มีแววชีวิต มาลีค่อยๆถอยหลัง แต่ทุกก้าวเหมือนเหยียบอยู่บนพื้นน้ำเย็นเฉียบ เสียงหยดน้ำดัง แหมะแหมะ จากใต้ฝ่าเท้า กลิ่นเหม็นเน่าคลักคลุ้งขึ้นมาจากพื้นไม้ เธอพยายามตะโกนเรียกแม่ แต่เสียงไม่ออกจากลำคอ ริมฝีปากเปิดกว้าง มีเพียงเสียงลมเย็นลอดออกมาเบาๆ ภาพในกระจกเริ่มยิ้ม รอยยิ้มกว้างผิดรูป ฟันแต่ละซี่เปื้อนเลือดเข้ม มาลีจ้องตากับภาพนั้น และรู้สึกว่ากระจกเริ่มขยับเข้ามาใกล้ ผิวหนังของเธอเย็นจนชา หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากกอก แล้วอยู่ๆเสียงนาฬิกาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊ก ติ๊ก แต่ทุกเสียงดังราวกับตอกเข้าหัวใจของเธอ ประตูห้องค่อยๆเปิดออก กลิ่นหอมของดอกมะลิปลิวเข้ามาแทนกลิ่นเน่าเดิม แต่ความรู้สึกกลับยิ่งหนาวกว่าเดิม ราวกับใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น กำลังมองเธออยู่ในเงามืด มาลีกลืนน้ำลายช้าๆ ลมหายใจของเธอสั่นรัว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากกอก เธอหันไปมองประตูที่เปิดออก เงาร่างของหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น เรือนผมยาวดำขลับปกหน้าไว้จนมิด มาลีถอยหลังอีกก้าว เท้าของเธอสะดุดกับขอบเตียงไม้ เสียงไม้ดังเอียดเบาๆ ในความเงียบเสียงนั้นกลับชัดเจนเกินไป หญิงในเงาไม่ขยับ แต่ลมหายใจของมาลีกลับถี่ขึ้นเรื่อยๆ เธอยกมือขึ้นกุมอก พยายามมองให้ชัดว่าคือใคร หญิงคนนั้นค่อยๆเงยหน้าช้าเหมือนภาพในฝัน ใบหน้านั้นซีดจนเห็นเส้นเลือดใต้ผิว ริมฝีปากแตกแห้ง ดวงตาใหญ่โตแต่ไม่มีแววชีวิต ใคร ใครอยู่ตรงนั้น เสียงของมาลีเบาและสั่น หญิงคนนั้นไม่ตอบ เพียงยกมือขึ้น ชี้ตรงมาที่มาลี ทันใดนั้น ลมเย็นพัดวูบเข้ามาในห้อง ม่านปลิวสะบัดแรงจนเสียงดังเหมือนผ้าแหวกอากาศ แสงจากหลอดไฟกระพริบ มาลีหันมองรอบห้องด้วยความหวาดกลัว แต่ทุกสิ่งกลับเงียบงันราวกับเวลาหยุด เสียงน้ำหยดดังจากหลังตู้ แม่ แม่ เธอก้าวเข้าไปช้าๆ หัวใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ และเมื่อเปิดประตูตู้ออก กลิ่นเน่ารุนแรงก็พุ่งเข้ามากระแทกหน้า ภายในตู้มีเสื้อผ้าเก่าๆซ้อนทับกัน และตรงมุมล่างสุด มีรูปถ่ายเก่าขาวดำ ในรูปคือหญิงสาวที่หน้าตาเหมือนเธอทุกประการ แต่เครื่องแต่งกายในรูปนั้นดูเก่าเกินกว่าจะเป็นยุคนี้ เธอหยิบรูปขึ้นมาดูใกล้ๆ นิ้วมือเย็นจนรู้สึกถึงความสากของกระดาษ ที่มุมรูปมีรอยเปื้อนแดงเข้มคล้ายเลือด และด้านหลังมีลายมือจางๆเขียนว่า มาลีต้องอยู่ที่นี่ หัวใจของเธอกระตุก ร่างกายเย็นวาบ เธอหันกลับไปมองกระจกอีกครั้ง ภาพในนั้นไม่ใช่เธออีกต่อไป แต่เป็นหญิงในรูป ยิ้มช้าๆพร้อมเอียงหัวเล็กน้อย เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในห้อง เหมือนมาจากทุกทิศทาง เสียงนั้นหวานลึกและแผ่ว แต่เต็มไปด้วยความเยือกเย็น มาลีปิดหูแน่น แต่เสียงยังคงก้องอยู่ในหัว เธอวิ่งไปทางประตู แต่เมื่อถึงมือกลับจับลูกบิดไม่ได้ มือของเธอผ่านมันไปเหมือนจับอากาศ หัวใจเต้นแรงกว่าเดิม เหงื่อไหลตามขมับ เธอหันมองรอบห้อง ตอนนี้กระจกเต็มไปด้วยภาพซ้ำของเธอหลายสิบคน แต่แต่ละคนมีสีหน้าไม่เหมือนกัน บางคนยิ้ม บางคนร้องไห้ บางคนมองตรงมาด้วยสายตาแข็งกร้าว และทั้งหมดขยับพร้อมกัน พูดออกมาคำเดียว กลับมา มาลีถอยหลังชนกำแพง เธอรู้สึกเหมือนมีกำแพงอีกชั้นอยู่ข้างหลัง เย็นและแข็ง จากนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังจากทางหลังบ้าน ทีละก้าว ช้า แต่มั่นคง เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อย ไม้ยมก กลิ่นหอมของดอกมะลิเริ่มเข้มขึ้น จนแทบหายใจไม่ออก เธอรู้สึกเหมือนกลีบดอกไม้ลอยอยู่ในอากาศ แต่เมื่อมันตกลงบนแขน กลีบเหล่านั้นกลับกลายเป็นคราบเลือดสดๆ เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน เพราะรอบตัวเธอไม่มีอะไรเลยนอกจากความมืด ห้องทั้งห้องหายไป เธอยืนอยู่กลางพื้นที่โล่งที่มีหมอกหนา พื้นใต้เท้าไม่แน่ใจว่าคือดินหรือเงา มีเสียงกระซิบดังข้างหู มาลี เธอหนีไม่ได้หรอก เธอหันไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงลมเย็นพัดแรงจนผมเธอปลิวตีกัน ในหมอกเธอเห็นเงาของบ้านเก่าปรากฏขึ้นอีกครั้ง บ้านหลังเดิมที่เธอเพิ่งออกมา แต่ตอนนี้ประตูเปิดกว้าง และมีแสงสีแดงส่องออกมาจากข้างใน มาลีค่อยๆก้าวเข้าไป เพราะขาไม่เชื่อฟังสมองอีกแล้ว เมื่อข้ามธรณีประตู เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงดังขึ้นจากในมุมมืด มาลีเหลียวมอง เห็นเด็กคนหนึ่งนั่งกอดเข่ากับพื้น ผมยุ่งหน้าสกปรก และใส่ชุดเดียวกับที่มาลีใส่ในตอนนี้ เธอชะงัก ในใจเริ่มสั่นระรัว เด็กคนนั้นเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลรินบนแก้มเล็กๆ และพูดเสียงเบา อย่าให้เขาพบเธอ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง มาจากบันไดด้านบน หนักและช้า แต่ก้องราวกับมีคนหลายคนเดินพร้อมกัน มาลีถอยหลัง เด็กหญิงลุกขึ้นชี้ไปทางหลังบ้าน ไป ตอนนี้ แต่มาลีกลับยืนนิ่ง เพราะข้างหลังเธอคือเสียงลมหายใจของใครบางคน ช้า หนัก ใกล้มากจนเธอรู้สึกถึงความอุ่นร้อนของลมหายใจนั้นบนต้นคอ เธอค่อยๆหันกลับ และเห็นใบหน้าของหญิงในกระจก ยืนอยู่ตรงหน้าเธอในระยะเอื้อมมือ ใบหน้านั้นเหมือนเธอทุกอย่าง แต่ผิวซีดจนแทบโปร่งแสง รอยยิ้มช้าๆปรากฏขึ้นอีกครั้ง เธอคือฉัน เสียงนั้นพูด และฉันคือเธอ มาลีถอยหลังชนกำแพงอีกครั้ง เธอพยายามตะโกน แต่เสียงออกมาเป็นเพียงลมหายใจสั้นๆ หญิงคนนั้นยกมือขึ้นแตะที่หน้าอกของมาลี มือเย็นจนเหมือนน้ำแข็ง และทันใดนั้น ภาพทุกอย่างรอบตัวก็แปรเปลี่ยน เธอเห็นภาพบ้านในอดีต เห็นหญิงคนหนึ่งถูกล่ามไว้กับเสาไม้ ร้องไห้ขอความช่วยเหลือ ได้ยินเสียงผู้ชายหัวเราะดังลั่น ได้กลิ่นควันไฟและเลือดผสมกัน ภาพเหล่านั้นวนซ้ำไปมา จนเธอแทบหายใจไม่ออก เธอตกอยู่ในวงล้อของภาพความทรงจำ ทุกครั้งที่พยายามหลุด ก็เหมือนถูกดึงกลับไปในที่เดิม เสียงกระซิบดังขึ้นซ้ำๆ มาลีต้องอยู่ที่นี่ แสงไฟสีแดงสว่างวาบ และทุกอย่างดับวูบลงในทันที เหลือเพียงความมืดสนิท เธอยืนอยู่ลำพังในเงา มือยังสั่น หัวใจยังเต้นแรง แต่ตอนนี้ เสียงของเธอ ไม่ใช่เสียงของมาลีอีกต่อไป แสงอาทิตย์ยามเย็นทอดผ่านท้องฟ้าสีส้มอ่อน กลิ่นหอมของดอกมะลิยังคงลอยอยู่ในอากาศ มาลีเดินช้าๆออกจากบ้านไม้หลังเก่า เธอหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย แสงแดดตกกระทบผนังไม้เก่า ราวกับบ้านทั้งหลังยิ้มให้เธออย่างเงียบๆ หัวใจของเธอรู้สึกเบา ไม่มีความกลัว ไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงความสงบที่แผ่ซ่านอยู่ในอก เธอจำได้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ใบหน้าซีดของหญิงในกระจก เสียงร้องของเด็กหญิง ภาพอดีตที่เต็มไปด้วยความทรมาน ทุกอย่างยังชัดเจนในความทรงจำ แต่บัดนี้มันกลายเป็นเพียงเรื่องเล่า ไม่ใช่พันธนาการอีกต่อไป เมื่อเธอเดินผ่านลานดิน สายลมเย็นพัดผ่านใบไม้ เสียงกิ่งไม้เสียดสีกันเบาๆ เหมือนเสียงของใครบางคนกล่าวลา มาลีหยุด เธอยกมือไหว้บ้านหลังนั้น น้ำตาเอ่อขึ้นในดวงตา แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งการขอบคุณ ขอบคุณที่ทำให้เธอรู้ว่า ชีวิตคือการให้อภัย ทั้งกับผู้อื่นและกับตัวเอง ในกระจกที่แขวนอยู่บนผนังในห้อง เงาของหญิงคนนั้นยังคงปรากฏอยู่ แต่ใบหน้าของเธอไม่เศร้าอีกต่อไป เพียงยิ้มอ่อนๆก่อนค่อยๆเลือนหาย ราวกับละลายไปกับแสงสุดท้ายของวัน มาลีเดินต่อไปบนทางดินที่ทอดยาว เสียงระฆังเย็นจากวัดดังแว่วมา แสงอาทิตย์ลับหลังภูเขา เหลือเพียงแสงอุ่นสุดท้ายที่แตะไหล่ของเธอ เธอรู้ในใจว่าเรื่องราวทั้งหมดสิ้นสุดแล้ว ไม่มีเงาไม่มีเสียง เหลือเพียงความเงียบสงบ และชีวิตใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า เมื่อเธอก้าวข้ามสะพานไม้เล็กๆก่อนถึงถนนใหญ่ ลมพัดอีกครั้ง กลีบดอกมะลิหนึ่งดอกปลิวลงมาที่มือของเธอ เธอมองมันแล้วยิ้มเบาๆ แสงสุดท้ายค่อยๆจางไป และในความเงียบงันของยามเย็นนั้น เสียงหนึ่งดังก้องในใจของเธอ มาลี เธอเป็นอิสระแล้ว เธอก้าวต่อไป ท่ามกลางแสงทองของอาทิตย์ลับฟ้า พร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยความสงบ และชีวิตใหม่ที่เริ่มต้นอีกครั้งอย่างแท้จริง